หนังนะคะ ซึ่งเราซื้อมาเรายังไม่ได้สเปรย์หนังเลยเทคแคร์หนังนะคะ ก็คือเราต้องสเปรย์หนัง นะคะ เราก็เลยซื้อที่ บำรุงหนัง สำหรับโซฟานะคะมานะคะ แล้วเราก็จะมาฉีดกันค่ะ ซื้อมาหลายวันแล้วไม่ได้ เพื่อที่จะหนังเราจะ ทนค่ะ จะอยู่ได้นานนะคะ เราต้องบำรุงหนังก่อน ซื้อมาแรกอะค่ะ อาจจะบำรุงปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เราต้องบำรุงนะคะ ถ้ามันเป็นหนัง เพื่อให้ โซฟาเราอยู่ได้นานค่ะ อยู่กับเราไปนานๆ แต่จะฉีดหลายวันแล้วค่ะ แต่สามีบอกฉันหยุดวันนี้ฉันจะนอนโซฟา ฉันไม่ให้ฉีด ออกมาอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดข้างในข้างหน้าข้างหลังด้วยค่ะ